เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้ เป็น Chevrolet Optra ครับ รถปี 2009 เลย แต่ขายเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกๆครับ ราคามอไซค์รถสภาพดีปี 2009 นะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติ เดินทางไกลได้สบาย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ เครื่องดี สีสันภายนอกสวยงาม มีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ ภายในก็ยังสวยครับ เบาะผ้าสภาพดี ไม่ขาดไม่เปื้อนนะครับ แอร์เย็น ภายนอกสวยงาม มีงานเก็บสีตำหนิ 1 ชิ้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ อย่างคันนี้ครับ 39,000 บาทเท่านั้นเอง มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ คันนี้ วัน 2 วันก็ขายได้แล้วนะครับ คลิปนี้ลงวันที่ 18 พฤษภานะครับ ราคาดีอย่างนี้วัน 2 วันก็ขายได้แน่นอนครับ ถ้าเลยไปหลายวันแล้วก็ไม่ต้องโทรไปแล้วครับ ได้ไม่หัวร้อน ได้ไม่เสียเวลาของตัวท่านเองนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ช่องเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ ถ้าชอบ ติดต่อกับเจ้าของได้เลย ภายในสะอาดตามนี้เลยครับ มีเครื่องเล่นเสียงเดิมโรงงาน เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้า สวยเกินราคามากเลย ห้องเครื่องก็เดิมๆ เครื่องแห้งๆ บอดี้ไม่มีรอยชน ฝากระโปรงเรียบๆนะครับ ใช้แก๊สนะครับ คันนี้ใช้แก๊ส NGV เบนซินบวก NGV ครับ ภาษี 64 ต่อได้ปกตินะครับ ไม่เกิน พิกัดดูรถอยู่อยุธยาครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ